คุณผู้ชมครับนี่คือตู้ที่เรียกว่าตู้ปันสุข ปันน้ำใจนะครับที่ตอนนี้ในจังหวัดขอนแก่นนะครับมีตู้แบบนี้อยู่ทั่วทุกมุมเมืองเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับอาหารนะฮะสำหรับผู้ที่มีใจบุญนะครับ ที่จะส่งเข้ามานะครับเป็นอาหารแห้งนะฮะ หรือว่าเป็นน้ำดื่มนะครับที่จะส่งต่อไปยังผู้ที่มีรายได้น้อย หรือว่าตกงานในช่วงนี้นะครับจะได้มา หยิบไปบริโภคได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน New Com Z นะครับถนนหน้าเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกับเจ้าของตู้กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับสวัสดีครับ สุทธิชัยครับผม
พี่สุทธิชัย
ครับเรียกผมชื่อแก่นก็ได้ครับแก่นขอนแก่นนะฮะครับครับครับ
พี่แก่นเนาะพี่แก่นพี่แก่น พี่แก่นอยู่ที่ร้าน New Com Z นี้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับผม
ครับผมแล้วมีความคิดยังไงมีไอเดียยังไงถึงมีตู้ปันสุข ปันน้ำใจขึ้นมาครับ
เริ่มแรกทีเดียวเดิมทีนะฮะผมจะทำโรงทานอยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละครับแล้วก็เอาขนมอะไรมาวางไว้ตรงนี้แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ของผมทั้งหมดนะฮะเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนช่วยกันบริจาค
ครับ
นะครับแม้กระทั่งเอาไข่น้ำมาผมก็มาทอดไข่เจียวไว้ตรงนี้แล้วทีนี้ผมก็เอาของมากองไว้
ครับ
แล้วก็ใครอยากได้ก็มาหยิบเอาไป นะครับหลังจากนั้นมาผมก็เห็นในพวก
อ๋อ
ในเฟซพวกอะไรที่เขาแชร์กันมาก็
ครับ
รู้สึกดีก็เลยเอาตู้ที่หลังบ้าน
แล้วตอนนี้มีอยู่หลายจังหวัดเลยนะ
ครับ โอ้ครับครับดีครับยินดีเหมือนกันครับผมครับผมก็
ทั่วประเทศเลย ครับครับผม
ลองมาทำดูวันนี้วันแรกก็รู้สึกว่ามีคนมาเติมเยอะเหมือนกันครับผม
ครับ อันนี้เป็นตู้ที่ใช้ในร้านเลยป่ะครับ
ใช่ครับตู้หลังบ้านนี่แหละครับผม
โอ้ก็เลยเอาออกมานะฮะ
ก็ ครับก็ยังไม่เรียบร้อยดีก็คือมาวางแล้วก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับผม
ครับผม
แล้วหลังนี้ก็มีพวกอาหารหมาน้องแมวอะไรด้วยเผื่อใครจะเอามาเนี่ย
อ๋อมีสำหรับอาหารสัตว์ด้วย
ใช่ครับผม
หยิบฟรีมีเอามาเติมนะฮะ
ครับครับ
สำหรับวันนี้เอาเฉพาะวันนี้ก่อนมีคนเข้ามาเติมเยอะไหมครับพี่
ครับ เติมเยอะครับผมอันนี้คือเป็นถุงที่เขาเอามาเขาเติมแล้วก็เก็บไว้เนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
ก็ผมก็
ก็มีมาเรื่อยๆ
จะมีกล้องตรงนี้ดูพฤติกรรมเขาด้วยครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าเดิมทีเดียวก็ผมยังติดลบอยู่ ติดลบว่าเอ๊ะ
ติดลบหมายความว่าไงฮะ
ตู้มันจะหายไปหรือเปล่า
อ๋อกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีใครทำไม่ดีไม่ร้าย
ครับ ครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็รู้สึกชื่นใจตั้งแต่ตอนแรก
โอเค ครับ
คนมาเติมเยอะก็เลยรู้สึกดี
ครับ
นะครับแต่บางคนก็มาเอานี่ก็เอามาเอาเยอะเหมือนกัน ครับก็โอ้บางทีก็ไม่แบ่งปันให้คนอื่นแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเขาอาจจะเดือดร้อนหรือเขาอาจจะมี
ฮะ อ๋อ
ญาติ <laughs> เยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับครับผม
ครับ ยังไงเวลาหยิบเนี่ยก็
ครับ
ให้นึกว่า
ครับ
เดี๋ยวจะต้องมีคนที่เดือดร้อนเหมือนเราเนาะ
ครับครับ
มาหยิบด้วยเหมือนกันนะครับเผื่อแผ่ให้ได้รับกันทุกๆคนนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ครับผม มีอะไรอยากจะฝากพี่น้องชาวขอนแก่นหรือว่าทั่วประเทศไหมครับที่มีตู้ปันสุขแบบนี้ฮะ
ครับก็อยากจะฝากเหมือนกันนะครับถ้าใครพอมีหรือไม่เดือดร้อนอะไรนะครับก็
ครับ
อยากให้มาช่วยเติมตรงนี้นะครับมาช่วยกันแชร์นะครับส่วนใครที่เดือดร้อนก็รู้เอาไปแต่พอประมาณ
อืม ครับ
นะครับผม <laughs> ให้คนอื่นเขาได้หยิบบ้างไม่ใช่ว่าเอากระเป๋ามาแล้วขนไปหมดแต่เราไม่ว่าอะไรนะครับไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าเรายินดี
โอเค ครับ ครับ
นะครับยินดีถ้าผมก็จะปล่อยให้ระบบมันเดินของมันไปในสักระยะหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับมีคนมาเติมมีคนมาเอาไป
ครับผม
นะครับประมาณนี้นะครับ
ยังไงความปลอดภัยมีแน่นอนเพราะว่ากล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้
ครับ มีครับผม
นะฮะขอบคุณพี่แก่นครับ
<laughs> ครับยินดีครับเช่นกันครับ
ครับ ในร้าน New Com Z นะครับนอกจากตู้ปันสุขที่อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับด้านในเนี่ยคุณพี่เขากำลังทำเฟสชิลนะครับเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลไปใช้ประโยชน์ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเล็กค่ะ
พี่เล็กนะครับ
ค่ะ
พี่เล็กทำเฟสชิลมานานแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่โควิดมาครั้งแรกเลย
โอ้ก็2 เดือนประมาณนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับส่งไปที่ไหนยังไงบ้าง
ทั่วประเทศค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ขึ้นเหนือลงใต้อีสานเราไปหมดเลย
คือทำตามร้องขอหรือว่าเรา
ทำตะ
หาที่อยู่เอง
แรกๆอ่ะก็คือเราจะหาที่อยู่เอง
ครับ
คือเอาในจังหวัดเราก่อนแต่หลังๆมาพอเราโพสต์เฟซเรื่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะร้องขอมาทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
มีทั้ง message มีทั้งไลน์อะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมาที่เราหมดเลย
ครับ ครับผมยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมครับเฟซชิลของพี่หน้าตาเป็นยังไงเอ่ยโอ้นี่ครับสวยงาม นะฮะ
อ่า
วิธีทำเป็นไงครับ ยากง่ายแค่ไหน
ก็ ง่ายๆค่ะก็เราก็
ครับผม
พลาสติกเราปกติถ้าเป็นรุ่นแรกเลยที่เราทำก็คือจะเป็นพลาสติกใส A4 ที่ปกรายงานเนาะ
อืม ครับ
ตัวนี้ทางพี่เล็กจะทำคลิปวิดีโอไว้ด้วยสอนเขาตั้งแต่แรกๆเลย
อื ม ครับ
แล้วก็แต่ว่าตอนหลังมานี่ก็คือมีผู้บริจาคมาพลาสติกเราก็พัฒนาขึ้น
ครับผม
จะแผ่นใหญ่ขึ้นแข็งขึ้น
อ่า
ทำให้เราต้องมาตัดส่วนโค้งของตรงนี้เพื่อไม่ให้เวลาคุณหมอใส่แล้วก้มมาติดหน้าอก
ครับ อืม
เนี้ยค่ะ ตัดแต่งขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
ตอนนี้ก็จะเย็บง่ายๆใช้แม็กอุปกรณ์ที่บ้านเรา
ครับ
3-4 อย่างแค่นั้นเอง
ครับผม
ง่ายๆ
วันหนึ่งเนี่ยทำได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับ
ถ้าแรกๆเลยที่โควิดแบบระบาดหนักๆเลย300
ห้า
ชิ้นขั้นต่ำค่ะ
300 ชิ้น
ค่ะ
โอ้โห300 ชิ้นต่อวัน
ถ้าไม่งั้นจะไม่ทันโรงพยาบาลเลย
มีคนช่วยทำกี่คนครับเนี่ย
เนี่ยค่ะแม่ลูกแล้วก็น้องที่ร้านที่ออฟฟิศอีกคนนึงแล้วก็พอเริ่มกระจายเริ่มมีทีมใหญ่ขึ้นก็จะมีเพื่อนฝูงที่เป็น
ครับผม อืม
KKW
ครับ
น้องที่อยู่ในเฟซ
ครับ
อยากช่วยมีจิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็จะมาช่วยกันเต็มที่เลยเราก็จะตัดเป็นถุงๆอย่างนั้นให้เขาอะค่ะ
อ่า โอ้โหนี่ข้างหลัง
เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เขา ตัดโฟมให้เป็นถุงละ100 ชิ้นน้องวันนี้น้องเขาไหวกี่ชิ้นก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ2
ครับผม อืม
วันเขาก็จะมาส่งแต่ถ้าเกิดเรารีบอย่างเงี้ยมีโรงพยาบาลต้องการใช้ด่วน
อืม ครับ
น้องจ๋าเอามาส่งที่ด่วนเลย
อ๋อแบ่งๆไปช่วยกันทำ
เขาก็ต้องรีบผลิตมาให้เรา
โอ้สุดยอด
ใช่
ครับผมมีการแบ่งลายกันลายผลิตกันนะฮะ
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
แต่ช่วงนี้ก็ซาซาแล้วพี่เล็กก็นั่งทำเอง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ความรู้สึกครับที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมฮะรู้สึกไง
มันเหมือนเราได้ปลดปล่อยพลังบางอย่าง
อืม
เราได้รับสิ่งดีๆเข้ามา
ครับ
มันรู้สึกว่าจากเราเคยเป็นน้ำที่แบบปิ่มๆ
อืม
แล้วเราเหมือนเทออกไปหน่อยแล้วเราได้กลับคืนมาที่มันเยอะมากเยอะเยอะแบบ
ฮะฮะ
เหมือนเราได้น้ำที่บริสุทธิ์ที่เพียวๆแบบ หาค่าไม่ได้อ่ะกินแล้วสดชื่น happy ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือแบบมัน
อืม อืม
perfect มาก
ครับ
จนแบบ บรรยายไม่ถูกอ่ะ
สุขจากข้างใน
ใช่สุขจากข้างใน
ครับผม
บางคนอาจจะมองแค่ว่าน้ำฝน ดูแล้วไม่มีค่าอะไรแต่ถ้าเราลองได้กินน้ำฝนแล้วมันเย็นมันชื่นใจ
อืม อืม ครับ
มันชุ่มฉ่ำหัวใจมาก
ครับ ครับผม
เกินจะบรรยาย
ฮะฮะขอบคุณพี่เล็กแล้วก็นิวคำเซิร์นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมาก